นี่ไงคิดปรับปรุงไอ้กฎระเบียบไหมออกไหมเข้าใจไหม เข้าใจไหมเลย
พี่ดอนครับนิดนึงครับเกมการชกของแป๊ะยิ้มวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่ดอน
ก็แพ้เขาครับ ก็เด็กคิดว่านานๆต่อยครั้ง
อ๋อ น้ำหนักมีปัญหาไหมครับ
ระบบการหายใจอาจมีปัญหาหน่อย
เบียดไปแล้วการยืนระยะใช่ไหม
ครับเราเล็กกับเขาวันนี้
เกี่ยวกับน้ำหนักปอนด์ที่ต่อเขาไหมหรือว่า
มีผลมากมีผลมาก
เพราะมวยของเขาก็เดินเบียดเดินชนอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเกิดพี่ต่อยกันใหม่น้ำหนักเท่านี้พี่ดอน
น้ำหนักข้ามต่อย
ได้พิกัดเท่าไหร่ครับในหัว
พิกัดเท่าไหร่ก็ได้
ได้พิกัดเท่าไหร่ได้ขอให้ มีโอกาสได้แก้มือ
แต่ว่าสภาพร่างกายที่อยู่ไปนานนี่มีผลเลยใช่ไหม
มีผล
เบียดไประยะยาวแล้วแผ่วไปแต่ก็สู้ได้สนุกดูเดือดสมศักดิ์ศรีจริงๆ
เออ
ตรงไหนของน้องบ้างครับพี่ดอนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขครับ
ก็ต้องเสริมความแข็งแกร่ง
วันนี้ก็
ไฟนี้รู้สึกว่า จะอ่อนลงไปเยอะเลย
อ๋อรู้เลยใช่ไหมพี่ยกสี่ขึ้นมาเยอะรู้เลย
ครับพี่ดอนฝากถึงแฟนๆที่ติดตาม
ก็ฝาก
อ่ะ
ทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้มวยส.บุญฤทธิ์นะครับก็เต็มที่ทุกไฟ
ครับ
ครับผม
อ่ะโอเค
ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผม ไม่ฮะ โอ้โหวันนี้มีผลไหมนี่หนึ่งปอนด์เนี่ย
ก็มีผลอยู่
มีผลเลยใช่ไหม
ครับ
อืมในหัวว่า
ก็เบียด
เออ
เบียดทีต่อทีสู้เขาไม่ได้
อ๋อมันเกี่ยวกับเรื่องนอกจากน้ำหนักที่ต่อแล้วก็เราเหลือเวทีไปกี่เดือนนะ
3 เดือนอ่ะ
อ๋อ3 เดือนนะ
มีผลไหมที่ว่าหยุดไปนาน3 เดือน
ก็มีทำให้แรงมัน
การยืนระยะมัน
ไปปลาย
ปะทะไปมันลำบาก
เบียดไปสู้เขาไม่ได้
อืม
วันนี้ก็ต่อน้ำหนักเขา1 ปอนด์ด้วย
ปกติก็ไม่เคยเหยียบแบบนี้
เออ ปกติแล้วเนี่ยเรี่ยวแรงเนี่ย
ปกติมีแต่เราที่เดินเดินเบียดเดินชนเนี่ย
ยังไม่ออก
ครับ
วันนี้นี่เราคิดว่าเรา ยกไหนที่เสียเปรียบยกสี่ใช่ไหม
ยกสี่ครับ
ยกสี่
ก็ไปสู้ปะลูกพี่จะให้ปะทะเขาก็เขาไปเบียดสู้เดียดทีสู้เขาไม่ได้เลย
อืมอืม อ๋อ
แฟนหลายคนคอมเมนต์มาถามว่าทำไมเราไม่ต่อยหมัดตอนเขาเดินเนี่ยมาไล่ต่อยก5เป็นเพราะอะไร
ก็มัน
เราก็พยายามจะสู้ทุกอาวุธนะ
ตอน สู้ ก็พยายามจะสู้เขาเลย
แป๊ะยิ้มมีโอกาสแก้มือไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
พิกัดเท่าใช่ไหม
ขอพิกัดเท่ากันนะ
ขอพิกัดเท่าพิกัดเท่าไหร่ถ้า ดีที่สุดของเรา
114 115เลย
แต่ขอพิกัดเท่านะ พิกัดเท่ามีโอกาสนะ
ก็ขออีกสักไฟ
เออ
ไม่ต้องต่อกัน
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลย
อืมโอเคโอเคครับผมขอบคุณมาก
โดยรวมพอใจผลงานบ้าง
ก็ไม่พอใจเลย
ตรงไหนบ้างครับที่ต้องปรับปรุงเลยวันนี้
ก็ หลายอย่างครับก็แรง
ลูกแข็งแรง
ต้องไปปรับปรุงแก้ไขใหม่
อ๋อ
วันนี้ก็พยายามทำเต็มที่นะอาชีพเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
ก็หมดยกสี่ก็ล้านหนึ่งครับ
โอ้โห
โอ้โห
ฉีดล้าน
จังหวะที่ลุยเข้าไปต่อยหมัดนะก็ยังมีลุ้นอยู่นะช่วง
ก็สู้สุดชีวิตนะล้านหนึ่งใครก็อยากได้นะ
อืม
ครับ
แต่วันนี้ได้เป็นเพียงตัวเลขฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เราหน่อยไปยิ้ม
ทีเดียว อ่ะ
ก็ ก็ติดตามต่อไปครับไฟต์หน้าก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุด
ครับก็เป็นกำลังใจครับสู้ต่อไป
เอาละครับผมไปยิ้มมาเป็นกำลังใจให้นะ